ครับก็ช่างเก่งแอร์กล้องวงจรนะครับนี่ก็อยู่กับแอร์มิตซูบิชิ Heavy Duty นะ วันนี้ก็มาเจอนะครับ วันนี้ลูกค้าบอกว่าคอยล์ร้อนไม่เดินนะ การไฟ timer กระพริบแบบนี้เลย ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปหยุดอ่ะนะครับ ก็ run ติดค้าง timer กระพริบนะครับวันนี้ก็ไปดูแอปพลิเคชันเขานะครับ Maco Service นะ ว่าอาการนี้คืออะไรเดี๋ยวผมเปิดให้ด้วยครับแล้วก็ดู รูปขึ้นตามนี้อ่ะ นะครับมันบอกว่าเรื่องของการสื่อสารสัญญาณสื่อสารมีปัญหานะครับ หรือว่า บอร์ดมีปัญหานะครับ ก็ตัวนี้ก็คือต้องดูว่าตรวจเช็คภายในหรือภายนอก แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีไฟ run ติดค้างนะครับ timer กระพริบ timer กระพริบสองครั้ง อันนี้ก็ผมก็รู้แล้วครับบอร์ดคอยล์ร้อนมันมีปัญหามันสื่อสารลงไปแล้ว มันสื่อสารกลับมาไม่ได้โอเคผมก็เปิดคอยล์ร้อนดูปุ๊บบอร์ดไม่ช็อตนะครับพอบอร์ดไม่ช็อตปุ๊บเราก็ทำการเคลมตามระบบนะครับ เพราะสินค้ามิตซูบิชิ Heavy Duty เขารับประกันสินค้านาน 5 ปี ใช้ได้ครับช่างเก่งไว้ใจเนี่ยยินดีให้บริการครับ 0863222314 นะครับ ให้ช่างเก่งดูแลครับ ครบจบที่เดียวนะครับล้าง service ซ่อมนะครับ ติดตั้งแอร์ใหม่ ให้ช่างเก่งดูแลครบจบแน่นอนครับ สวัสดีครับ